นี่นี่เห็นไหมมาเลย ไม่เห็นมาหาผมเลยนี่
เขาหนีอะไรมาพี่
ไม่รู้
เอาชนเสร็จไหลหลังต่อนี่โอ้โหชนแรงมากเลยฮะ คุณผู้ชมครับรถมันดันต่อกันชนกันตึ้ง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 แบบนี้เป็นสิบคันเลยเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะครับจับภาพได้ตั้งแต่ตอนแรกเลยครับ รถตู้โฟล์คสวาเกนคันนี้ขับมาด้วยความเร็วแล้วไปพุ่งชนรถที่เขาจอดติดไฟแดงกันอยู่ที่แยกบางทรายจังหวัดชลบุรีนะครับ หลังชนเสร็จไหลฮะ ไหลถอยหลังมาต่อไปกระแทกกับรถคันที่ติดกล้องไว้ จนรถคันที่ติดกล้องเนี่ยสะเทือน รถตู้ถึงได้หยุดครับ เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับปรากฏว่ารถเสียหายเป็นสิบคันเลยบางคันหน้ายู่หลังยู่แบบนี้ชนอัดเข้าไปครับเป็นรถกระบะห้าคันรถเก๋งสี่คันแล้วก็รถตู้คันเกิดเหตุอีกหนึ่งคัน มีคนเจ็บสิบเอ็ดคนนะครับ เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนี่นิสสันมาร์ช ยับเลยโอ้โหสภาพ คนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองขับรถตามหลังคันอื่นๆอยู่รถตู้เนี่ยมาไงก็ไม่รู้มาถึงช่วงไฟแดงชนตึ้งเข้าไปที่ท้ายรถเก๋ง แล้วเก๋งก็ไปชนต่อเป็นท่อเป็นท่อเป็นท่อนี่โฟล์คคาราเวลฮะ พังยับเต็มถนนเลยตัวเองก็รีบวิ่งลงไปดูคนขับรถตู้แล้วก็บอกครับพี่พี่ดับเครื่องดับเครื่อง แล้วก็แจ้งกู้ภัยมาให้การช่วยเหลือคนเจ็บนะครับนอนกันเต็มถนนไปหมดเลยเบื้องต้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำคนขับรถตู้กับคนขับรถคันอื่นๆเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดีกันตามกฎหมายครับ
ครับ
ครับครับครับ
นี่นี่เห็นไหมมาเลย ไม่เห็นมาหาผมเลยนี่
เขาหนีอะไรมาพี่
ไม่รู้
ครับครับครับ
คนเด้งมาเขาเขาเขา
ก็สี่สองแปดครับ